ปี
เป็นน้ำหนัก
ปีนี้ยี่สิบห้าบาทพวงมาลัยยี่สิบห้าบาทครับ พวงพวงมาลัยที่สั่ง
ปีหน้าร้อยบาท
ฮะ
ก็คือแก้มบุ๋ม
แม่แม่ก็แปลกใจครับ <laughs> ใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าแต่ว่าก็ดีใจก็ดีใจครับปีหน้าหนูจะเป็นคุณแม่ไงครับ
ก็ยัง อ่ะ พวงมาลัยทองคำค่ะ คือหาทั้งโซเชียล
<laughs> ก็ก็ตั้งใจทำครับตั้งใจทำให้คุณแม่จริงๆอ่ะ คือปีที่แล้วอ่ะผมมาให้ให้คุณแม่ไปหนึ่งพวงทีเนี้ยปีเนี้ยคือปีที่แล้วอ่ะเวลาเตรียมตัวน้อยเพราะยุ่งมากครับก็ได้ได้พวงคือขนาดอ่ะมันเล็กหน่อยแต่ว่าปีเนี้ยก็เลยมีเวลาเตรียมตัวก็เลยสั่งทำล่วงหน้าประมาณสักเดือนหนึ่งก็เลยได้พวงแบบที่เห็นก็คือเป็นขนาดเท่าพวงมาลัยจริงๆอะไรเงี้ย ก็คุณแม่ก็ดีใจนะครับคุณแม่ก็ดีใจแล้วผมว่าวันแม่ปีนี้เป็นเป็นปีที่ดีด้วยเพราะคุณแม่ได้รับเลือกเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติด้วยครับ
มีคนแห่แชร์ภาพเยอะมากเลยครับพี่พีทค่ะ
เรื่อง
เรื่องพวงมาลัยสีทองทองคำค่ะ
พวง ก็ก็ก็ตั้งตั้งใจทำอะคือคือผมอะมีความรู้สึกว่าก็อยากตั้งใจทำอะไรให้คุณแม่แบบปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าอยากจะซื้อคือปกติคุณแม่ให้ตลอดต้องบอกอย่างเงี้ยว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนให้เราเนาะเป็นคนเลี้ยงเราเป็นคนให้ทุกอย่าง ทีเนี้ยปีหนึ่งก็มีวันแม่กับวันพ่อนี่แหละครับที่อยากจะทำอะไรที่รู้สึกว่าเป็นการตอบแทนก็เลยพยายามจะหาอะไรที่เขารู้สึกว่าถ้าได้แล้วเขาจะดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณแม่ว่าไงบ้างคะพอเห็นพวงมาลัย
แม่แม่ก็แปลกใจครับ <laughs> ใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าแต่ว่าก็ดีใจก็ดีใจครับ
ปีหน้า
พอจะบอกได้ไหมว่า
ประมาณ
ประมาณกี่บาท
เออ
ปี
เป็นน้ำหนัก
ปีนี้ยี่สิบห้าบาทพวงมาลัยยี่สิบห้าบาทครับ พวงพวงมาลัยที่สั่ง
ปีหน้าร้อยบาท
ฮะ
ก็คือแก้มบุ๋มเป็นคนทำให้
อ๋อ ตังมาทำให้ได้ทุกอย่าง
เออ
ปีปีหน้าหนูจะเป็นคุณแม่ไงครับ
ก็ยังไง
หนูไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้นะให้เขาอยู่คนเดียว หนูว่ามันแปลกๆละ
เออ